มินพีชญาปัดลือหมั้นเงียบยินดีคนเปิดวาร์ปหนุ่มคนสนิทเผยแผนงานแต่งยอมรับป้ายอยากมีหลาน มินพีชญาปัดลือหมั้นเงียบยังคงเป็นปริศนาอยู่สำหรับหนุ่มคนสนิทของนางเอกสาวมินพีชญา วัฒนามนตรีที่ตั้งแต่เปิดตัวเมื่อวาเลนไทน์ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบัน ยังไม่เปิดหน้าให้ใครเห็นเลยว่าเป็นใครถึงแม้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่ได้ปิดบังเดินห้างช้อปปิ้งกันตามปกติ ล่าสุดมินที่มาร่วมงานในฐานะพรีเซนเตอร์พร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ Icon Evolution UNITE ที่ Thunder Dome เมืองทองธานี หลังเสร็จงานเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์อัปเดตความรักกับชายหนุ่มปริศนา ถูกแซวบนเวทีมีผู้ชายมาเฝ้า นี่งะไม่ได้มาเฝ้าหัวเราะก็สวย หัวเราะอยู่แถวแถวนี้แหละ เดินทักทายผู้คนก็ไม่ได้ปิดไงทุกคนเจอก็จะรู้จักไปด้วยกันทุกที่ ไม่ทุกที่ที่อันนั้นเขาแกล้งจริงๆก็อย่างที่บอกรู้จักกันมาเกินสิบปีแล้ว บางคนเคยเจออยู่แล้วบางทีมินออกงานอีเวนต์เขาก็ไปไปที่ต่างประเทศเขาก็ไปเขาเก่งภาษาอังกฤษเขาก็จะคอยช่วย ครบปีแล้วถึงแล้วแล้วก็เพิ่งลงรูปด้วยแต่ยังไม่เห็นหน้าเหมือนเดิม เขายังไม่อยากเขาไม่ใช่คนในวงการเนอะก็ต้องให้เกียรติเขาว่าพร้อมหรือยัง บางทีเขาก็ยังไม่อยากดิยนไปไหนแล้วคนทักทายถ้าถามมินคือชินแล้ว เพราะว่าเป็นอาชีพเราเนอะว่าเวลาไปไหนแล้วคนก็พูดคุยทักทาย เราชินเราไม่ได้ห่วงความเป็นส่วนตัวขนาดนั้นแต่ว่าอย่างคนนอกวงการต้องให้เวลาเขานิดนึง เขาชินไหมหน้าเบลอไปครึ่งหน้าเขาเริ่มชินสมมุติถ่ายสิบรูปรูปไหนเบลอคือรูปนั้น คือเราก็อยากจะลงแต่ก็ลงว่ามีคนคุยนะให้เกียรติไงแต่ถ้ายังมีดีเทลว่าไม่อยากเปิดหน้าให้คนทักทาย เราก็ละไว้แค่นั้นแล้วกันแต่ไปไหนมาไหนปกติ ปกติมินไปไหนปกตินะแต่มินเดินเร็วคนถ่ายรูปไม่ทันหัวเราะจริงๆเห็นคนมองเยอะนะแต่เดินเร็ว active ไงตื่นเช้าออกกำลังกายพอเดินปกติก็เดินเร็วมีปลอมตัวไหม ไม่มีไม่ใส่แว่นด้วยเปิดหน้าเปิดแมสเปิดทุกอย่างเดินห้างก็มีคนชี้นะ React เขาเป็นยังไงบ้างก็เหมือนทั่วไปอาจจะมาปกติก็เกรงแหละเขาน่าจะชินนะ เขาเป็นเพื่อนเราก็น่าจะเห็นว่าบรรยากาศเป็นยังไง เขาชินกับสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะเขาเห็นมินถ่ายรูปเขาชินกับการเห็นมิน แต่พอเป็นตัวเองว่าต้องมาอยู่ตรงนี้เหมือนวันหนึ่งลองนึกภาพว่าทุกคนต้องมายืนตรงนี้ก็เอ๊ะจะตอบสนองยังไงแต่ละคนก็อาจจะไม่เท่ากัน ตอนที่คนชี้ว่านั่นไงไงเขาทำยังไงเดินหนีไหม เขาก็ไม่ได้หนีนะเขาก็สง่าผ่าเผยยิ้ม แต่ถ้าให้ลงรูปในไอจีมินก็อาจจะต้องคุยกันก่อนแบบพร้อมหรือยังเพราะไปไหนมาไหนคนก็จะถ่ายรูปนะ คนจะถามนะเซฟให้เขาเยอะมากคุยกันมาแล้วเขาคงไม่มีโอกาสได้มาสัมภาษณ์หรอก ตราบใดที่ยังไม่ได้ลงรูปเรียกมาเลยไหมไม่เป็นไรไรหัวเราะใจเย็นใจเย็นนะคะ ให้เลือกระหว่างเขาดาวกับวาเลนไทน์ลงรูปครั้งแรกก็วาเลนไทน์เดี๋ยวขอถามเขาก่อนเดี๋ยวต้องปรับตัวแหละเขาทำได้ ในไอจีเขามีรูปเราไหม มีเพียบเลยเขาลงตั้งแต่สมัยก่อนโปรโมทละครเราก็ให้เขาลงให้หน่อยๆชาวเน็ตทำงานหนักแล้วนะถ้าถูกเปิดว่าปละเปิดได้ไม่ได้ปิดถ้าคนรูปแล้วเจอก็เจอไปแต่มินแค่เกรงใจ ไอจีปิด ไพรเวท ปะ เอาจริงๆเขาไม่ค่อยเล่นโซเชียลเป็นคนที่ออร์แกนิกมากนานๆจะลงรูปเราตั้งแต่ถ้าไปค้นอดีตนะสิบ ปีที่แล้วเลย เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วรูปมินสมัยเปิดตัวความรักอะไรเขาก็จะไปร่วมงานงานวันเกิด เขาก็จะมีรูปอะไรแบบนี้อยู่ทุกช่วงเวลา อยู่ทุกช่วงเลยเพื่อนอะเพื่อนจริงๆแล้วคุยกันนะว่าเป็นอะไรที่แปลก ตอนที่เปิดห้างที่ขอนแก่นเขาก็อยู่เหตุการณ์สำคัญเขาอยู่หมดเลย อย่างนี้เวลาแต่งงานก็มีรูปพร้อม หัวเราะข้ามขั้นไปเลยเนอะไอเราก็ว้าวุ่นเลย ผู้ชายก็พร้อมมีลือลือกันมาว่ามั่นเงียบหรือเปล่า ไม่มีมียังไม่มั่นนิ้วยังว่างอยู่แต่ก็มีบอกบอกกระรัดเพชรหัวเราะแหวนขั้นต่ำเรามีแล้วนะ เอาจริงๆระยะเวลาไม่ได้เป็นตัวพิสูจน์นะแล้วก็ปิดบังอะไรเขาไม่ทันแล้วด้วย เขาก็รู้ความเป็นตัวเราทั้งด้านที่ดีและด้านที่รางอแงงองแงง ถ้าปีหน้าแต่งก็ไม่ติดเนอะสมมุติอืมหัวเราะสมมุติอะไรเนี่ยรับงานละครไว้ไงไม่เป็นไรนี่ ถ้าถามมินมินยังไม่พร้อมก็ปีหน้าไง นี่พูดเหมือนป้าเลยป้าอยากมีหลานป้าอยากให้แต่งงานทุกคนรีบหมดยกเว้นมินเขาล่ะ เขาพร้อมพร้อมเหลือเราคนเดียวรอเขาคุกเขาถ้าถามมินสิ้นปีนี้ไม่ทำไม เพราะ plan งานยาวไปถึงกลางปีหน้าแล้วและคิดว่าคงยังไม่มีจังหวะเหมือนเตรียมงานขอแต่งงาน มันมีขั้นตอนใช่ไหมถ้าเกิดขึ้นจริงก็ช็อกสิค่ะแต่ไม่หรอกก็อาจจะทำหน้าไม่ถูกเดี๋ยวไปทาเล็บก่อนนะ มีทริปไปเที่ยวด้วยกันไหมไม่นะเขาก็ทำงานก็ยุ่งทำงานตลอดเราก็สวยรอเราสวยตลอดนะ